คลิปนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาทำกุหลาบกระดาษพ่นน้ำนะคะ
หนูยิ้มหนูแย้มจะมาทำ
<laughs> อุปกรณ์มีกระดาษซับน้ำมันนะคะ อยู่ในห้องครัวค่ะฟ็อกซี่ค่ะ มีสีค่ะ วิธีการทำง่าย ๆเลยนะคะ เราจะใช้กระดาษซับน้ำมันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้สี กันให้ปุ๋ยนะคะวนๆๆๆไปเลย
จะทำเลยนะ สีมันจะหมดมันจะแห้งนะหมอมา
ตรงกลางนิดนึง เราระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการใช้ฟ็อกซี่ หัวสเปรย์ที่ใช้นะคะ จะต้องเป็นแบบฟุ้งๆอย่างนี้นิดนึง แบบนี้นะคะ จะเห็นว่าสีอ่ะเหมือนมันละลายนะคะ กระดาษทิชชู่จากสีขาวกลายเป็นสีสีแล้วนะ ได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวนะเร็ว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  เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปตากแดดนะคะ แม่ปุ๋ยก็จะได้อีกสีหนึ่งนะย้ำ เอ้ยจริงเป็นสีอ่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดดนะคะ นี่ของหนูยิ้มนะคะ อันนี้ของหนูแย้มค่ะ โอ้ยน่ารักจัง เป็นหน้ายิ้มเลย ของหนูยิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นรวมสีนะจ๊ะ อุ้ยอยากรู้จังว่าเวลาเราฉีดพ่นน้ำแล้วจะเป็นยังไง
มันจะเป็นสียังไงมันอาจจะผสมกันสีไม่สวยก็ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้คือของหนูแย้มค่ะ มีรูปซ่อนอยู่ในกระดาษนี้ด้วยนะคะ เป็นรูปหน้ายิ้ม ใครเห็นบ้างหนูยิ้มชี้เลยค่ะ เข้ามาอีกนิดนึง
เฮ้ยมันสวยมากเลยอะเพราะสีมันปนกันอะ
จริงอ่ะ อุ้ยนี่ก็สวยนะ ถ้าหากสมมติว่าเราเอาแผ่นเฉยๆอ่ะ
เอามาเลย
เดี๋ยวมาเนี่ยค่ะ อุ้ยน่ารักนะ
เสร็จอีกแผ่น
โอ้ย <laughs> เอาเป็นอีกแผ่นหนึ่งเลยเหรอคะอ่ะของหนูแย้มบ้างมาลุ้นกัน โอ้โหฟุ้งกันไหม โอ้ยของหนูแย้มก็สวยนะ จากกระดาษอันเก่า เฮ้ยสวยนะเน่ย
ขอแต่งีอันนี้ต่ออีก
เพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีสีนะคะ หนูยิ้มจะวาดตามลายกระดาษทิชชู่นะคะ เห็นไหมคะมันจะมีโค้งๆแบบนี้ค่ะ โอ้ หนูแย้มจะฉีดแล้วนะคะ ของหนูแย้มนะคะ แผ่นที่3ค่ะ จะเป็นลายจุดๆนะคะ เฮ้ยมาลุ้นกัน ไม่ต้องพ่นเยอะก็ได้พ่นเยอะสีมันหายอุ้ยกำลังสวยเลยหนูแย้ม สวยมากเลยอ่ะ ยิ้มดูของหนูแย้มสิ ต่อไปนะคะ หนูแย้มจะลองวาดลงบนถาดนี้เลยนะคะ แผ่นที่3ของหนูยิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือที่หนูยิ้มวาดตามรอยของกระดาษทิชชู่นะคะสวยมากมาดูกันนะ ว้าวสวยมากอุ้ยสวยนะเนี่ยเรื่องของหนูยิ้มอ่ะ และอันนี้คือของแม่ปุ๋ยนะคะ ทุกคนที่ทำเพิ่มค่ะ ของหนูแย้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่วาดลงในถาดนะ มาลุ้นนะ ว่าสีมันจะละลายจากถาดหรือเปล่าน่ะ อุ้ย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  อุ้ยละลายนะ พอยัง อุ้ยสวยนะเนี่ย ทุกคนดูหนูแย้ม วาดทีละ3สีเลยนะคะ ส้มเหลืองแดง หนูยิ้มเห็นหนูยิ้มอยากลองวาดบ้าง หนูแย้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้ยใหญ่นะเนี่ยเธอ
ขอลองเทสหน่อย
ดูสิ
อุ้ยสวยนะ
เออสวยอ่ะเป็นจุดๆอ่ะอันนี้เหมาะกับอะไรนะ ฤดูใบไม้ร่วงมากเลยอ่ะ
เรนโบว์สีชมพู
อ้าวหนูยิ้มก็ทำ โอ้โหมาในธีมเรนโบว์เหมือนเดิมนะ โอ้ โหสวยมากอีกชิ้นนึงไว้ตรงนี้โอเคหนูยิ้มเอาไปตากเลยค่ะ
อันนี้เอาอีก3สีมาวนๆเหมือนเดิมนะคะแต่คนละโทนค่ะ จะพ่นน้ำแล้วนะคะ
เลย มาแล้ว เอาไปตากได้แล้วหนูแย้มของหนูแย้มมีเยอะมากโทนร้อนโทนเย็นโอ้ยอันนี้เป็นเสื้อสงกรานต์ได้เลยนะคะโทนสีเนี้ยต่อไปของหนูแย้มค่ะเป็นจุดๆเลยนะคะ
เดี๋ยวจะลองทำเป็นคล้ายๆผ้ามัดย้อม
ทำยังไงคะ อุ้ยอันนี้สวยมากเลยเนาะ ดูสิให้ดูใกล้ๆค่ะโอ้โหฟุ้งมากพ่นเลยจ้า ให้มันดูดน้ำก่อนตั้งให้ดูดน้ำก่อนเสร็จแล้วค่อยคว่ำลงมา สวยเลย อันนี้จะทำผ้ามัดย้อมนะคะ
มันไม่เหมือนหรอกแต่ยังจะเล่นเฉยๆมันคล้ายๆ
ลาย โอเคค่ะ วาดสีพ่นน้ำแล้วทำยังไงต่อคะ
สีน้ำสวยดี
สองเฉด ข้างบนสีเขียวข้างล่างสีฟ้า
มันจะตากให้มันแห้งเดี๋ยวค่อยเติมสีเพิ่มแล้วกันเพราะมันอ่อนมาก
หนูยิ้มเขาจะเป็นแนวเรนโบว์แต่เรนโบว์น่ะแต่ละแผ่นก็จะมีการลงสีหลายๆแบบเนาะ มาเช็คกระดาษของเรานะคะอุ้ยแห้งแล้ว อุ้ยดูของแม่ปุ๋ยตากซ้อนกันไม่ติดด้วยนะ ตอนแรกคิดว่ามันจะติดกันไง โอ้ยดู ของใครนะสีฟ้า กระดาษแม่ปุ๋ยดูดเลยอะกระดาษของเราแห้งแล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการพับนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วก็จะใช้กรรไกรตัดเป็นวงกลม มันก็จะออกมาเป็นแผ่นๆอย่างนี้ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะแม่ปุ๋ยจะเจาะที่ก้นแก้วเป็นรูอย่างนี้เลยนะแล้วคว่ำลงไปเสร็จแล้วเราก็จะใช้กระดาษที่เราตัดเป็นวงกลมเมื่อกี้นะคะใส่ลงไปครึ่งหนึ่งอย่างนี้ เราก็จะปาดกาว อันนี้กึ่งกลางตรงนี้นะเห็นไหมมันจะส่วนโค้งๆอ่ะเราก็ใส่ลงไป ติดอีก
แล้วก็จะดึงออก ก็จะใช้ตัวแก้ว
เราก็จะติดให้เต็มตรงนี้เลยนะคะ เฮ้ยหนูแย้มดูของหนูยิ้มสิสวยมาก
ฮะ
มันได้หลายสีเลยอะของหนูยิ้มอะ เนี่ยสวยนะ นี่ของหนูยิ้มนี่ของหนูยิ้ม
กาวนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่งั้นมันจะติดเนาะ
แต่เมื่อกี้หนูมาติดกาวไปแล้ว
เอาเข้าไปน้อยๆก็ได้ค่ะเพราะ ตรงที่อยู่ข้างในอ่ะจะเป็นส่วนที่อยู่ข้างในเหมือนเป็นเกสรเป็นอะไรที่อยู่ข้างในอ่ะค่ะ โอ้ยเธอดูของฉันสิ เหมือนดอกกุหลาบของจริงเลยดูนะดูนะดูนะหนูยิ้มตัดแผ่นที่2แล้วนะคะอุ้ยแผ่นเนี้ยจี๊ดได้ใจมากเลย งั้นก็ครึ่งๆไปครึ่งๆไปเลยก็ได้ค่ะของหนูแย้มนะคะก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะเป็นโทนสีส้มสีเหลืองสีแดงค่ะหนูยิ้มติดแผ่นที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอดูได้ไหม ข้างในเป็นยังไง อุ้ยสวยนะเนี่ยมันปิดแล้วนะลูกตรงเนี้ย
ใช่มันปิดแล้ว
มันปิดแล้วอุ้ยขอโทษและเอาแผ่นสุดท้ายค่ะมาปิดอย่างนี้เลยค่ะของหนูยิ้มพอแล้วนะคะ เล็กไปเปล่าได้อยู่ไหม ค่อยๆค่อยๆ
ว้าว
ว้าวสวยมากดูสิทุกคนสวยมากสวยมากแม่ปุ๋ยชอบอะไรที่สวยๆงามๆอ่ะ โอ้ยสวยมากหนูยิ้มหนูแย้มดูสิยิ้มแย้มติดที่คาดผมแม่ปุ๋ยอ่ะ <laughs> หนูแย้มจะปิดแล้วนะคะหนูแย้มใช้ประมาณ2ชิ้นครึ่งนึง แกะหนึ่งชิ้น ว้าวโอ้โหของหนูแย้มเป็นแบบว่าเสมือนของจริงอะ ที่สีของกุหลาบสามารถเป็นสีแบบนี้ได้จริงๆอะนี่ค่ะทุกคน หนูแย้มดูสิอันนี้คือของแม่ปุ๋ยนะคะ เอานะ แท้แท้ หนูยิ้มหนูแย้มของแม่ปุ๋ยเป็นดอกกุหลาบตูม
สวยสวยสวย
ดอกกุหลาบชิ้นที่2ของหนูยิ้มนะคะแปะก้นเรียบร้อยเรากำลังจะดึงออกนะคะ โอ้ยหล่นง่ายได้มาก
ทำไมอันนี้มัน
อันนี้เป็นดอกกุหลาบที่ตูมแล้วนะ
เราสาม
นี่2ดอกจ้า ดอกที่2ของหนูแย้มค่ะ
โอ้
ว้า ว
เดี๋ยวจะลองตัด
อ๋อหนูแย้มจะตัดตรงไหนอะคะ
อยากลองตัดตรงกลีบด้านนอกดูว่ามันจะเป็นยังไง
หนูให้ไว้ตรงกลางเลย
เฮ้ยเป็นดอกกุหลาบที่ตูมเลยนะคะเนี่ย ดอกบานดอกตูมดอกตูมดอกบาน หนูยิ้มจะแกะดอกที่3แล้วนะคะจะเป็นยังไงมาลุ้นกันโอ้โห
บอกแล้วไงว่าแน่นมันอ้วนมาก
เป็นไล่เฉดเลยนะ สีอ่อน เข้มขึ้นมากลางๆเข้มสุดหนูแย้มกลีบดอกเล็กเป็นยังไงบ้างเห็นไหมอันนี้อันแรกนะและอันล่าสุดที่หนูแย้มตัด นั่นก็จะเป็นเล็กลงมาหนูยิ้มทำเพิ่มนะคะหนูยิ้มอยากจะทำดอกกุหลาบเป็นสีแดงก็เลยใช้แต่สีแดงนะคะเอาไปตากให้แห้งเลยมาดูกันนะคะที่หนูแย้มจะทำดอกกุหลาบกลีบดอกเล็กไปกี่แผ่น
สี่แผ่นค่ะ
4 แผ่นนะคะนี่เสร็จแล้วนะหูยนานมากเลยอะ ว้าว แน่นๆฟูๆเลย คือแน่นฟูมากทุกคน สีแดงของหนูยิ้มแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วหนูยิ้มก็ตัดออกมาเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วอุ้ยสีสวยมาก วิธีการทำก็เหมือนกับที่เราทำดอกกุหลาบเรนโบว์เลย
เสร็จแล้วนะคะ
อุ้ยเป็นยังไงนะอุ้ย ว้าว
สวยอะสีแดงอะ
อุ้ยพะวังดูสีแดงสวยมาก นี่คือของหนูยิ้มนะคะ นี่เรนโบว์วางเลยเรียงตรงนู้นเลยแม่ปุ๋ยจะไล่ไปอย่างนี้ อันนี้คือของแม่ปุ๋ยค่ะทุกคน นี่คืออันเดิมนะคะ และนี่คืออันใหม่ที่ทำเมื่อกี้นะคะ สวยมากแม่ปุ๋ยชอบอันนี้มันมีหลายสีและนี่คือของหนูแย้มนะคะ เป็นดอกตุ้มแล้วก็ดอกเล็กหนาๆเสร็จแล้วก็ดอกชิ้นแรกสำหรับใครนะคะที่อยากจะลองทำเหมือนพวกเราก็สามารถทำได้นะคะ ง่ายๆเลย ก็มีกระดาษซับน้ำมัน มีสี มีฟ็อกซี่ฉีดน้ำนะคะ แล้วก็มีถ้วยกระดาษที่เจาะรูแบบนี้นะคะ ก็เราไปทำได้นะคะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายหนีไปหมดแล้วยิ้มแย้ไม่มีใครอยู่สักคน